เอาละครับยังคงวนอยู่ครับแล้วกลับมาครับแหมตีดักไม้ไปจังหวะนี้สวยทีเดียวครับผมโอ้โห teleport ไล่ต่อเลยนะครับแหมเลิฟนิวจิวครับจับคนนั่งได้แล้ว teleport ไม่ไม่สนใจคนเก่าเลยนะครับเอาละครับพารามแปดแปดโดนซัดไปหนึ่งแผลครับแล้วมีเหมือนจะมีวับใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับพารามแปดแปดพับไม้ไปจังหวะนี้ครับ พยายามหาช่องพุ่งครับแล้วพุ่งมาครับโอ้โหตีไปยังไม่โดนครับทางพระรามแปดแปด ยิงสวนปีนกลับออกมาครับแล้วเข้า warp ไปหรือเปล่ายังนะครับ นี่ครับทำท่าโยนครับโอ้โหแล้วโยนข้ามฟ้าครับอ๋อตรงนี้มันโยนได้นะครับอ้าวกลับมาแล้วครับทุกคนรอบนี้ฮะลูกชัวครับ Hunter จากโรลี่บันไซเจอกับบอย five Second Scarlet Anna Sun Soft นะฮะเป็น Survivor จากอ่านว่าบอยนะครับ ทางนั้นลูกชัวฮะแบนเป็น Mercenary ไปครับ Survivor Prisoner นะฮะ Enchantress เสียแล้วก็ Forward นะครับโอ้โหเอาละฮะ Sun Soft เป็นตัวช่วยตัวเดียวนี่ น่าจะหนักอยู่ฮะเดี๋ยวดูกันครับลูกชัวฮะแจ็คเดอะริปเปอร์ครับผม เอาละฮะ confirm perk กันเรียบร้อยนะครับ เราเข้าไปในเกมกันเลยนะฮะมาแล้วครับ มาครับลูกชัว ลูกชัวยังยืนนิ่งอ่ะน่าจะกระจกแตกช้านิดนึงนะฮะ ไปเดินมาฮะแหมแจ็ค skin นี้ดูท่าเดินมันยังไงยังไงก็ไม่รู้นะเหมือนย่องย่องย่องเร็ว เดินมาหาทางด้านซากประตูดวงจันทร์หรือเปล่าครับสกาเลตฮะสายย่องครับกำลังย่องหนีฮะ แล้วนี่ครับโอ้โหเดินไกลหูมันไม่ขึ้นฮะลูกชัว หาลึกไม่พอครับ เอาละฮะแหมมีการมองเครื่องครับ ฮะ ตามหากันต่อ ไปครับ Sun Soft Sun Soft ระเบิดเครื่องครับแหมแล้วมาระเบิดถูกจังหวะด้วยนะฮะเอาตอนฮันอยู่ใกล้ๆครับแล้วน่าจะไล่เลยหรือเปล่าครับโอ้โหมาพับไม้อัดหน้าไปหนึ่งทีครับ ยังไงครับอู้หมายจะแหมกะว่าจะชนครับแต่ไม่โดนฮะ ได้แผลไปหนึ่งทีครับ Sun Soft ฮะ ลูกชัวไม่ใช้ปีเปอร์นี่ผมว่าเอาตัวทองมานะให้ผมเดานะ นะหมอกยังไม่มาครับแต่หมอกมาแล้วโอ้ยแล้วแหมพุ่งพร้อมนกฮะแหมนึกว่าจะโดนหมอกแล้วนะฮะ มีเอา skill ไปก่อนฮะ เนี่ย Sun Soft พยายามมาเล่นไม้นี้แล้วยังไงฮะ อุ้ยชี่นี่ฮะแหม Sun Soft พยายามเล่นท่ายากครับ พยายามจะกลับมาชนแล้ว stun ไม้นะฮะแต่ว่าโดนตีไปซะก่อนฮะ แหมเปลี่ยนที่เชื่อมเครื่องเลยนะฮะรู้ว่าเดี๋ยวหันยังไงก็มาทำลายครับ ยังเชื่อมกลับมาเครื่องเดิมนะฮะอ่ามี มีการล็อกหลบกันเล็กน้อยครับ ลูกชัวยังไม่ใช้อะไรนี่ถ้าไม่เทเลก็ต้องตัวทองแล้วนะให้ผมเดานะ อ่ามาแล้วครับ โอ้ยนะดึงฟรีสปอร์ตทันเฟสด้วยครับอือ มีไทยแต่ว่าดึงแล้วอยู่ไกลพอสมควรแบบนี้ฮะ Sun Soft นี่ฮะแทงให้หนึ่งทีครับปล่อยนะฮะ เหมือนจะต้องเหมือนจะต้องโดนแล้วฮะแหมข้อหามาแทงให้สวยงามเกินไปครับ นี่ฮะ เดี๋ยวที่จะอุ้มทางด้านเซียของแอนนาเลยนะครับ ลากออกจากโรงงานครับมาเป็นข้างโรงงานแทน กาเลตครับเป็นชันเทสฮะวิ่งมาครับจะมาช่วยเซียฮะแล้วตอนนี้เครื่องถอดรหัสเหลืออยู่สองเครื่องครับลูกชัวเดินมาเอาเขาดึงฟรีกันไปอีกแล้วฮะ สกาเลตยังไม่โดนแผลครับ ลูกชัวฮะโอ้โหมาแบบนี้ครับแหมน่าจะโดนฮะ มีการวิ่งมาฮิวฮะไม่รู้เครื่องมันจะเสร็จหรือยังไงนะครับ ไม่รู้ว่า ทำไมถึงกดหัวเหมือนกันนะฮะ โอ้น่าจะเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วครับแล้วนี่ฮะตัวทองมาครับกาเลตโดนตีล้มไปฮะโอ้แต่เครื่องเพิ่ง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มองซ้ายมองขวาเลยครับ ว่าแล้วนะฮะว่าเอาตัวทองมานะครับไม่ยอมใช้อะไร ครับเตรียมเครื่องแล้วฮะฟาดหมอกไปหนึ่งทีครับแล้ว five second ยังไงฮะ โดนตีล้มแล้วจุดเครื่องครับยังไงฮะบุ้งใหญ่ใส่ไปหนึ่งทีครับสกาเลต โอ้โหวิ่งมาแม่ ฟันไปสวยๆฮะ แล้วแอนนาโดนตีล้มครับ เอาละฮะลูกชัวก็เพิ่งใช้ตัวทองไปครับ ถ้าเปลี่ยนก็เอเลก็ยัง cooldown นะฮะ คำถามคือ รอบตะกี้ครับ Survivor เขาออกไปสามฮะรอบนี้ก็ต้องออกสามเหมือนกันแล้วต้องออกให้เร็วกว่าถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับ นะฮะมาไล่ประตูตรงนี้แต่เขาเปิดกันเสร็จแล้วครับแล้วหลุมอยู่ตรงนี้ฮะ ทางด้าน five second ยังไงครับลูกชัวเดินมาไม่ทันครับโอ้โหไม่ โอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ ชัดเลยว่า คู่นี้ฮะ Survivor ออกสามเหมือนกันครับ แล้วแบบนี้ต้องตัดสินแล้วครับว่า ใครจะออกเร็วกว่านะฮะโอ้โห เออหลังจากเราเห็น Hunter เก็บสามเก็บสี่มานานนะฮะแล้วแล้วคู่นี้ครับแหม Survivor เขาจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะฮะออกสามทั้งคู่ครับ เอาละฮะงั้นเดี๋ยวขอเวลาผมถามทางด้านของเซอร์สักครู่นะครับ ว่าเราต้องตัดสินกันด้วยเวลานะฮะถ้า ใคร ออกเร็วกว่าจะชนะนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ขอถามผู้เล่นก่อนนะ โลลิบันไซ รอแป๊บนะทุกคนขอถาม นักแข่งก่อนนะ รอเขาส่งรูปมานะครับจะได้ประกาศกันทีเดียวนะว่าใครชนะครับแหมแล้ว มา ออกสามทั้งคู่นี่โอ้โห นี่ฮะคู่แรกเขาเก็บสี่ทั้งคู่นะฮะคู่สองเก็บสามก็เก็บสี่นะฮะ คู่ที่สามก็เก็บสี่เก็บสามนะแหมมาคู่นี้นี่เซอร์ออก แสดงอภินิหารออกประตูกันรัวๆเลยนะครับ เนี่ย รอสักครู่นะขอรอผู้เล่นส่งรูปมาให้ก่อนนะ ได้ประกาศทีเดียวเลยนะครับว่าใครชนะนะครับสำหรับกรณีนี้นะฮะ ใครเป็น Survivor ที่ออกเร็วกว่าก็จะชนะนะครับ ซึ่งผมว่าเป็น sur ออกสามนี่มันก็ ก็ทำเวลาเร็วกันอยู่นะน่าจะน่าจะใกล้เคียงกันเลยนะ สำหรับผมนะ รอแป๊บนะครับ อ่าผมมีส่งมาหนึ่งรูปแล้วเดี๋ยวดูก่อน นะ เดี๋ยวผมผมรอมาพร้อมสองอันแล้วเดี๋ยวค่อยประกาศทีเดียวเลยแล้วกันนะ ปึ๊บฟับ อีกรอบก่อนนะครับเพื่อความชัวร์นะ อ่า นี่นะฮะมาแล้วครับอ่า ทางด้านของ ตอนบ่อยเป็น hunter ไม่ใช่บ่อยเป็นอัน อ่าต้องบอกว่าโลลิบันไซเป็น survivor นะฮะใช้เวลาออกสามนะครับ ตอนเจอบ่อย thank you นะใช้เวลาหกนาทีสามสิบเจ็ดวินะฮะในการออกสามนะครับหกนาทีสามสิบเจ็ดวินะครับ ส่วนทางด้านของบอยเป็น survivor นะ ด้านของบอยบอยใช้เวลาไปทั้งหมดโอ้โหใกล้กันอยู่นะฮะห้านาทีสามสิบสองวิครับเพราะฉะนั้นนะฮะ ทางด้านบอยครับห้านาทีสามสิบสองเป็น sur ออกสามเร็วกว่านะครับเพราะฉะนั้นบอยจะ เป็นฝ่ายชนะไปนะครับมาแห่เรียบร้อยครับเรียกว่าเชือดเฉือนกันจริงๆฮะ เอาละครับแหมวันนี้นี่ต้องตัดสินกันด้วยเวลาสองคู่เลยนะถือว่าถือว่าสูสีกันอยู่นะครับ เอาละฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราจะได้คู่ชิงกันวันพรุ่งนี้แล้วนะฮะในรอบสี่ทีมและคู่ชิงนะครับผม คู่แรกนะฮะจะเป็นการเจอกันระหว่างคัมแบ็กนะครับเจอกับมาสี่ขาดสามนะฮะแล้วคู่ที่สองครับบังชะลอเจอกับอ่านว่าบ่อยนะฮะจะเป็นคู่ชิงของคุณผู้ชมในวันพรุ่งนี้นะครับผม หลังจาก คัมแบ็กเจอกับมามาสี่ขาดสามนะครับใครชนะก็จะเข้าไปรอบชิงรอก่อนนะฮะหลังจากนั้นบังชะลอเจอกับอ่านว่าบ่อยนะฮะ ใครชนะก็เข้าไปในรอบชิงนะฮะเราจัดแบบว่าต่อกันเลยนะฮะรู้ผลกันในวันเดียวครับพรุ่งนี้นะฮะอย่าลืมติดตามกันในรอบชิงชนะเลิศนะครับผมสี่ทีมนี้ได้เข้าไปแล้วนะฮะ คัมแบ็กมาสี่ขาดสามบังชะลอและอ่านว่าบ่อยนะฮะทั้งหมดสี่ทีมนะครับแหมก็ยินดีด้วยนะครับได้ ผ่านเข้าไปในรอบสุดท้ายในวันพรุ่งนี้นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ก็หมดเท่านี้แล้วฮะแหมวันนี้อยู่กันยาวๆนะครับผมแหมวันนี้ดึกเป็นพิเศษเนี่ยนะลากยาวกันหลายคู่เลยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะกับรอบชิงชนะเลิศเรานะครับเจอกันได้นะเพจ เอส จี Freeman นะครับสองทุ่มเหมือนเดิมนะฮะส่วน ก่อนจะไปนะฮะขายของซะหน่อยฮะใครยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะฮะฝากด้วยนะครับทั้ง Facebook YouTube Twitter เลยนะครับผม อ่ะเรียบร้อยนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะนอนหลับฝันดีครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบายครับ